สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปค่ะเพื่อนๆซึ่งวันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะแม่ตุ๊กนะคะ ที่มาร้านนี้เนี่ยเขาเขาบอกนะว่าแม่ค้านี่สวยมากๆนะคะ สวยแซ่บนะและเป็นลูกครึ่งด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะ และอีกสิ่งสำคัญนะคะเขาก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้วยละยี่สิบบาทเองค่ะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวจะน่าทานขนาดไหนแล้วก็แม่ค้าจะแซ่บขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย นี่อันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมเป็นชามเล็กนะคะ ก็คือจะเป็น ยี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆส่วนอันนี้นะจะเป็นชามใหญ่ก็จะเป็น สี่สิบ นะที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยค่ะเพื่อนๆส่วนใครนะคะที่อยากทานแบบว่ากากเจียวนะ ก็จะเป็นถ้วยละ สามสิบ ค่ะเพื่อนๆถ้าแคบหมูก็จะเป็นห่อละสิบ บาท ส่วนผักนี่ก็คือตักฟรีเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยไหมคะเพื่อนๆแหมตอนอยู่ตรงนู้นนี่คือแบบหอมมากนี่แค่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังแบบชิลเลยนะเพราะว่ากลิ่นหอมจริงๆนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชามละยี่สิบกันก่อนเลยนะ อยากรู้ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะมา นี่นะคะเพื่อนๆก็คือจะมีลูกชิ้นให้นะคะ เพื่อนๆมีลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นเลยนะโอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีตับนะคะ ตับนี่โอ้ย ดูกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเป็นหมูนะ มีชิ้นใหญ่ๆกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันนะคะเพื่อนๆน้ำสีเข้มข้นมากเลย นี่นะคะ สีน้ำจะประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเข้มข้นเลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อืม โอ้เพื่อนๆรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือเขานี่คือเข้มๆนะคะ อืม คือมีความหวานแล้วก็เค็มนะคะเพื่อนๆโอ้ยเข้มข้นเลยค่ะเพื่อนๆสุดยอด มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยไหม อันนี้นะคะเพื่อนๆนี่มาชิมเลย อืม เป็นเส้นเล็กแล้วค่ะเพื่อนๆอืมเส้นนี้คือเหนียวนุ่มอร่อยมากค่ะเพื่อนๆสุดยอด เส้นเขาเปื่อยเพื่อนๆอันนี้คือเป็นเส้นเล็กใช่ไหมคะเพื่อนอันนี้ถัดมาค่ะเพื่อนๆเป็นชามใหญ่ก็คือจะเป็นบะหมี่นะคะเพื่อนๆสี่สิบบาทอ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ โอ้ดูแล้วดูแบบบะหมี่เขาดูแบบนี้นะเครื่องก็คือจะมี อันนี้นะคะก็คือจะมีหมูนะ อ่าหมูแล้วก็จะมีเป็นบะหมี่นะคะแล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้น แล้วก็มีตับนะคะ โอ้ยตับ แม่ ชิ้นกำลังดีกันเลยนะ มามาลองชิมกันเลยค่ะ อือหือ มันมีความมันๆมากเลยเพื่อนๆตับนี่สุดยอด เดี๋ยวเรามาลองชิมเส้นดีกว่า อยากรู้ว่าแบบเส้นเล็กกับเส้นอ่าบะหมี่จะต่างกันไหมนะ อืม มาเลยค่ะ อืม โอ้เพื่อนๆคือบะหมี่เขานุ่มมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ รู้สึกว่า รสชาติมันจะต่างออกไปนะเพื่อนๆระหว่าง เส้นเล็กกับบะหมี่คือบะหมี่มันเหมือนมันจะมีความหอมของเขาค่ะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีความรสชาติเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย แต่ว่ารสชาติจะเป็นอีกแบบนึงอร่อยอีกแบบนึงกันเพื่อนๆอร่อยอร่อยสุดยอดเลยอันนี้คือยังไม่ได้ใส่กากเจียวเลยนะนี่ ถ้าใส่นี้จะขนาดไหนเนี่ยอันนี้นะเพื่อนๆก็คือเป็นกากเจียวถ้วยละสามสิบบาทค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวคือตั้งแต่เปิดมานี่คือหอมมากเลยเพื่อนๆรู้ถึงความอร่อยอ่ะนี่เป็นไงชิ้นเบิ่มๆไหม มา อืมอุ้ยเพื่อนๆกากเจียวคือดี อุ้ยเพื่อนๆแล้วเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวเรือคือ ถ้วยไม่ต้องใหญ่มากนะเพื่อนๆแล้วกินกับเนี้ย สุดยอดเลยอ่ะ แซ่บแซ่บ นี่อย่างอย่างน้องเจ้าขานี่คือต้องเทแล้วนะเพื่อนๆโอ้ย โอ้ยเพื่อนๆสุดยอดเลย โอ้แล้วข้าวคลุกๆกับเส้นหน่อยนะแล้วแบบให้กากเจียวมันโดนน้ำอ่ะดูดน้ำเข้าไปนะเพื่อนๆมันจะช่ำขนาดไหน อ่า น้ำนิดนะกากเจียวหน่อยเส้นนิดนึงโอ้โหอย่างเข้า นี่เข้าแน่ปะ แหลมเลยค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่า เข้ากันบุ๊บะมาก โอ้โหคือชิ้นฉ่ำฉ่ำ คุ้มค่ามากเพื่อนๆดีงามดีงาม น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะคะเพื่อนๆคือเป็นไงบ้างแหมอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆและอย่างหนึ่งก็คือมีหลายราคาด้วยนะถือว่าถูกมากๆนะคะเพื่อนๆดูสิเนี่ยถ้วยละยี่สิบบาทอะเพื่อนๆแบบเสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวเรือคือแบบถ้วยกำลังแบบกำลังพอเหมาะอย่างนี้นะกินกับกากเจียวนี่คือฟินมาก อ่าแต่ถึงแม้ว่าถ้วยเล็กอร่อยแล้วถ้วยใหญ่ก็อร่อยนะอันนี้น้องเจ้าขากินเป็นบะหมี่ค่ะเพื่อนๆแหมฉ่ำๆกันเลยไหม แล้วน้องเจ้าขานะคะขออนุญาตกินต่อก่อนนะคือแบบอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้คือฟินมากเลยนะก็ไหนๆแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขานิดนึงเนาะเดี๋ยวน้องเจ้าขากินต่อแล้วนะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆกินต่อไม่เอาแล้วนะ แหมแล้วตอนนี้กากเจียวนี่คือแบบหืมดูดน้ำซุปมากฉ่ำไม่ไหวค่ะไป